สวัสดีครับมื้อนี้เรามากินอาหารแบบ ที่คุ้นเคยนะครับเด้อ ต้มมาม่าใส่ผักกาดขาวแล้วก็ ผักตำลึงนะครับแล้วก็ไข่นะครับไข่ต้มกับไข่ ลวกใส่กันนะครับ มา คุ้นเคยครับคุ้นเคยอาหาร มาเด้อ แซ่บนำกันนะครับเด้อ อ่ะ ครับ บ่ได้ไปไสครับ อาหารง่ายๆครับผม ใส่กันลำบากช่วงนี้ฝนตก กินง่ายๆไปก่อนครับยามเว็น มา มาม่า สองห่อยังไงนะครับ อย่าเพิ่งดูถูกมาม่านะครับเมนูง่ายๆนะครับ เมนูพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่บ่ค่อยได้ไปไสครับ <coughs> ฝนก็รินบัดนี้ฝนตกโอ้ยอยากกินแนวร้อนๆ ประหยัดค่าใช้จ่ายพร้อมครับ ผัก10 บาท นะครับ เอาผักที่เหลืออยู่ในตู้นั่นล่ะมากับซื้อ ผักกาด10 บาทผักกาดน้อยๆนะครับผักกาดขาว แล้วเก็บผักตำลึงข้างรั้วมานะครับ แล้วก็ไข่ ซื้อมีไว้แต่โดนนะครับไข่นี่ประหยัดอยู่ ซื้ออยู่อันซื้อเขากินนี่ห่วยส่ำนี้40-50 บาทนี่ครับ หลายอีหลี อันนี้เราซื้อมาไว้แต่โดนแล้วกับข้าวที่มัน บ่ทันได้เบิดนะครับมาเฮ็ด นะครับ เพื่อประหยัดการใช้จ่าย เพื่อสุขภาพด้วย ช่วงนี้ยอดตำลึงเนี่ย กำลังงามครับไปเก็บได้เลยครับมีประโยชน์ครับ ตำลึงมีประโยชน์ต่อร่างกาย กินตำลึงเนี่ย เรียกว่าบำรุงสายตาบ่ครับเรียกว่า ลดน้ำตาลในเลือดบ่ ครับคนที่เป็นเบาหวาน รักสุขภาพเด้อกินได้เลยครับตำลึงนี่อันนี้กัน อันนี้ก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน <coughs> ลดน้ำตาลในเลือดลดความดัน ผักกาดขาว มีประโยชน์ผักทุกอย่างมีประโยชน์ครับ กินให้พอเหมาะครับ กินให้พอเหมาะ บิ๊ก มาม่าบิ๊กห่อบิ๊กใหญ่ๆนะครับ 2ห่อแบบนี้นี่ กิน ย่านตะบ่อิ่ม <laughs> โลภมากครับผม ถ้าอยากรู้สรรพคุณหลายๆก็เข้าไปเบิ่งใน Google เด้อ เอาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเอาครับ ที่ผมบอกไปก็พอคร่าวๆนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย มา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  เว้าดูหลาย <laughs> อาหาร สำหรับ คนใช้แรงงาน ชนชั้นกลางเพิ่นว่า <laughs> อย่าไปอายเฮ็ดกินครับเฮ็ดกินแซ่บ ซื้อมาม่ามาเราก็มีผักใส่กันโอ้ ซ้ำไปซื้อ สั่งซ้ำไปสั่งเขาเฮ็ดกินจานละ40-50 บาทพู้นเดะ ลองเฮ็ดคือผมนะครับเด้อ ใส่ผักเหลือที่เรากินนั่นกินนี่เราก็แช่ไว้ในตู้ครับ มาใส่ เป็นอาหารชั้นเลิศได้ แล้วแลงอยู่ แล้วคาบ แล้วบ่ายแล้วเที่ยงแล้วเช้าแล้วแต่สิเฮ็ดกินยามใดครับ ใส่ให้มันอิ่มไปเลย เผลอแป๊บเดียว <laughs> เบิดแล้ว เว้าน้อยๆ กินหลายๆ ท่านผู้ชมจั่งสิบ่ได้รำคาญ <laughs> มีแต่เว้าไว้บ่กินจักเทื่อสิว่าเด้เนาะ กินอยู่ครับ กินอยู่ ลองมาเฮ็ดกินนะครับ คือจั่งผมเว้าแหละ ผักตามฮั้วกับผักตามตู้เย็นนะครับ ที่เหลือนะครับ มาเฮ็ดนะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศเหมือนกัน มาม่านะครับ สำหรับมื้อนี้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อครับ บอกหมู่บอกพวกก็กดติดตามให้เด้อนะครับ เด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับเด้อ เบิ่งกันไปดนๆ ครับ ครับผม อ้วนหนองแล้ง ขอบคุณครับ